ว่าอ้ออา
ท่องเที่ยวพังงาแวะชิมรสชาติความอร่อยที่ร้านป้าสุตรงข้ามสภ.คุระบุรี
พี่จะพาน้องลง
ร้านป้าสุบริการอาหารตามสั่งปูดำไข่ปูนิ่มปลาทรายทอดขมิ้นปลากระพงทอดน้ำปลาเนื้อปูผัดผงกะหรี่เมี่ยงซีฟู้ดขนมจีนน้ำแกงปูก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลเย็นตาโฟทะเลส้มตำรสเด็ดตำปูม้าตำเหลายำแซ่บลาบอิ่มอร่อยกับข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบข้าวขาหมูและอีกหลากหลายเมนูพร้อมบริการรับทำข้าวกล่องร้านป้าสุตรงข้ามสถานีตำรวจภูธรคุระบุรีอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาโดยป้าสุโทรศัพท์ 065-575-0491 และ 061-220-1695
พี่จะพาน้องไปแลนั่งลงโนราเที่ยวงานชักพลาสืบสานประเพณีไปขอพรในไข่สุขใจ